มะปรางที่ฉันรู้จัก ไม่สติแตกแบบนี้
พวกแกนี่รู้ดีจริงๆ
ออกไปต้อนรับแขกหน่อยมะปราง
นี่พวกแจ็คมาแล้วเหรอเนี่ย แย่แล้วต้องรีบออกไป
ปราง
แจ็คมาหาเขาหน่อยนะ
กายล่ะ
กายเป็นอะไรก็ไม่รู้ แจ็คมาหาเขาหน่อยนะ อย่าเข้ามาแจ็ค แจ็ค มาหาเขาหน่อย แจ็คมาหาเขาหน่อยนะ เขาเจ็บมากเลยอะแจ็ค
เดี๋ยว มะปราง กายอยู่ที่ไหน
แจ็คมาหาเขาหน่อยนะ เขาเจ็บมากเลยอะ แจ็คมาหาเขาหน่อยนะ แจ็คมาหาเขาหน่อยนะแจ็คมาหา
มะปรางที่ฉันรู้จัก ไม่สติแตกแบบนี้ ถ้าปรางมีอะไรจะบอกฉันตรงๆ โหนวิทา แกเชื่อมจิตกับมะปรางอยู่ใช่ไหม แกหลอกล่อพวกเราให้มาที่นี่ใช่ไหมโหนวิทา
<laughs> พวกแกนี่รู้ดีจริงๆ <laughs>
โหนวิทา
ทำไมพวกแกมากันแค่นี้
พวกเรารู้แผนแกหมดแล้ว แกตั้งใจหลอกล่อผู้ยักษ์ออกจากบ้าน เพื่อให้อันธิกาไปขโมยไข่มังกรจากที่บ้านฉัน แต่อย่าหวังนะ ว่าจะสำเร็จ เพราะตอนนี้ไลลากลับไปที่บ้านเพื่อไปขัดขวางอันธิกาแล้ว
แบบนี้สินะ ท่านอธิกาจึงจัดการทุกอย่างยังไม่สำเร็จเพราะพวกแกคอยขัดขวางนี่เองแต่ไม่เป็นไรถึงยังไงแล้วพวกไลลาก็จัดการท่านอธิกาไม่ได้อยู่ดี <laughs>
แต่ฉันจัดการแกได้แน่
เดี๋ยวก่อนแจ็ค โหนวิทามันวางกับดักวงเวทมันใช้เวทหุ่นเชิดข้ากับท่านธรณินเคยติดกับมันมาแล้ว
ทำไมข้าถึงไม่เห็น
เพราะมีแต่นักเวทเท่านั้นที่มีดวงตาที่จะมองเห็นเวทมนต์ของมันได้
พวกแกเนี่ยฉลาดขึ้นทุกวัน ฉลาดจน น่ารำคาญ แต่แกคงไม่คิดว่าข้าจะเตรียมแค่เวทหุ่นเชิดไว้ใช่ไหม
หมายความว่ายังไง
มะปราง
ปราง
ข้าจะให้นางมะปรางปาดคอตัวเอง
ละครไลลาธิดายักษ์2ดูสดและดูออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
จะเป็นเช่นไร ไม่ว่าจะกี่คมน้ำเกลื่อนบนหนทางจะใหญ่จะเล็กไม่สนจะก้าวไป ไม่เล็กและนะรู้เอาไว้เพื่อถึงจุดหมาย ฉันพร้อมลุย